สำหรับคนที่เงียบกันไปบล็อกกันไปจบกันไปหรือมีมือที่สามเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ณตอนนี้ เขามีความในใจฝากมาบอกกับคุณ สำหรับท่านใดที่เลื่อนผ่านมารับชมวิดีโอคลิปนี้ พลังงานนี้คือพลังงานของคุณ อย่าลืม กดติดตามกดหัวใจ และพิมพ์ข้อความเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และก็ขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา เรามาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนที่จบกันไปบล็อกกันไปเงียบกันไปไม่ได้คุยกันไป ความรู้สึกภายในใจที่เขาฝากบอกคุณ เขาอยากบอกอะไร อาจารย์จะหยิบไพ่ห้าใบ เรามาดูสถานการณ์พลังงานก่อนว่าไพ่ห้าใบเขาอยากบอกอะไรหรือความรู้สึกของเราเป็นเช่นไร สถานการณ์หลังจากที่จบกันไปเงียบกันไปบล็อกกันไปไม่เข้าใจกันไป สิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาฝากมาบอกความรู้สึกของเขาเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่ใบที่หนึ่ง มันคือปัญหาความยุ่งวุ่นวายสิ่งที่มากระทบกระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นสิ่งที่ผ่านมาที่มีปัญหากับเราหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาเจอณตอนนี้ ในใจลึกๆเลยเนี่ย เขาอยากบอก เขาอยากฝากบอกว่า เขาอยากกลับมานะเขาอยากทักมา หน้าไปต่อกับคุณ เขาไม่เคยคิดที่อยากจะทิ้งคุณเลย แต่ด้วยความไม่เข้าใจกัน ด้วยปัญหาที่กระทบกระทั่ง อาจจะเป็นด้วยเขาไม่มีเวลาให้คุณหรืออยู่ไกลกัน หรือคุณ ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกภายในใจจริงๆสามถ้วย มันอาจจะเป็นพลังงานที่อาจจะมีมือที่สามเข้ามาในแทรกแทรกในความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะมีบางคู่บางกรณีบางรายที่มีลูกติด หรือมีลูกด้วยกัน มันทำให้สถานการณ์ความเหน็ดเหนื่อยความเหนื่อยล้าความไม่เข้าใจหรือการไม่มีเวลาให้กันเกิดความ อึดอัด เกิดปัญหากระทบกระทั่งเกิดความตึงความเครียด ความรู้สึกไม่สบายใจ บางท่านบางคู่บางกรณีบางราย มีความน้อยอกน้อยใจ ด้วยความไม่เข้าใจ ด้วยความคิดมาก คิดว่า เขาไม่มีเวลาเขาไม่ใส่ใจ เป็นเพราะว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า เขางานเยอะจริงๆหรือเปล่า สถานการณ์ที่คบกันหรือบางท่านบางคู่บางกรณีบางราย อาจจะมีครอบครัวแล้วอาจจะแต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วหรือบางท่านคบหาดูใจกันอยู่อาจจะมีใครที่มีลูกติดผู้ชายก็ได้หรือผู้หญิงก็ได้เป็นพ่อม่ายก็ได้เป็นแม่ม่ายก็ได้ที่มีลูกติดมาเกิดสภาวะของความคิดมากคิดเยอะ อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีปมที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแล้วก็มีลูกติดด้วยมันมีปัญหายุ่งวุ่นวายมากมายที่ไม่เข้าใจกัน เขาอยากฝากบอกคุณว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณคิด หรือคุณน้อยใจหรือความไม่เข้าใจ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราต้องเลิกกันนั่นคือปัญหาที่ทำให้เราต้องจบกัน เพราะบางคู่บางกรณีบางรายบางท่าน อาจจะไม่ชอบความจุกจิกอาจจะไม่ชอบความขี้งอนเอาแต่ใจ สถานการณ์เริ่มทนเริ่มอึดอัด เริ่มไปด้วยกันไม่ได้ด้วยความไม่เข้าใจ จริงๆเขาอยากฝากบอกคุณว่า เขารักและรู้สึกดีกับคุณแล้วก็ไม่เคยคิดตำหนิหรือว่าอะไรคุณเลย อยากบอกว่าเขาเป็นห่วงและในใจลึกๆเขาอยากกลับมาแต่ด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้หรือบางท่านใจแข็ง แล้วก็ไม่ยอมลดไม่ยอมให้อภัยเกิดความอึดอัดเกิดการบล็อกเกิดการไม่ตอบหรือไม่อ่านในข้อความที่ เขาพิมพ์มาขอโทษหรือพิมพ์มาขอโอกาสนั่นเองนะคะ เขายังรัก และยังคงกอดคุณ และยังคิดอยากกลับมา สถานการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เขารู้ ว่าเขาอาจจะทำงานเยอะ หรืออาจจะด้วยเวลาที่ไม่มีให้เรามากพอ หรืออาจจะเป็นด้วยระยะทางไกล อาจจะอยู่ไกลกันอาจจะต้องห่างกันไปหรือเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม เกิดพลังงานของความไม่เข้าใจการกระทบกระทั่งการจับผิด และ อาจจะมีบ้างในช่วงที่เขาทำผิดพลาดไปหรือทำผิดต่อคุณณตรงนี้สิ่งที่ใช้อารมณ์ สิ่งที่เขาไม่มีเวลาให้หรือไม่ให้ความสำคัญ เขาอยากฝากมาบอกว่า เขาขอโทษ และเขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้ง เพราะในใจลึกๆเขาก็ยังคงมีคุณอยู่ไม่เคยลืมคุณเลย ฝากบอกว่าคิดถึง แล้วและฝากบอกว่า อะไรที่ทำให้คุณน้อยใจ อะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจ อะไรที่ไม่ให้ความสำคัญคุณ เขายอมรับในสิ่งที่เขาทำผิด และอยากสื่อสาร อยากติดต่อ อยากพูดคุย แต่บางท่าน บล็อกไปแล้วไม่ให้อภัยแล้ว สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในความรู้สึก ของเขา เขาก็รู้สึกเสียใจนะ ถามว่ามีมาส่องไหม มีมาส่อง เพราะความคิดถึง บางท่าน บางคู่ บางกรณี บางราย แอบมาหา ที่บ้าน แอบมาดูที่บ้านก็มี ด้วยความที่ อยากเจอ อยากคุย อยากปรับความเข้าใจ แต่สถานการณ์ อาจจะมีปัญหากันจนบ่อย จนรับไม่ไหว จนเกินที่จะให้อภัย ก็เลยเกิดความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ค่อยๆสะสม ค่อยๆสะสม จนกระทั่งบางท่าน บางคู่ บางกรณี บางราย มีคนอื่นเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ จนเกิดพลังงานของการเปลี่ยนไปแล้วไม่มีโอกาสได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการสะสม เกิดจากเรื่องของการเงิน หรือเกิดจากเรื่องของความไม่มีเวลา หรือไม่ได้ใส่ใจกันมากพอ ก็เลยเกิดสภาวะมือที่สามเข้ามาแทรก มีปัญหาจบกันไป บล็อกกันไป กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือสายกับการที่จะมาปรับตัวปรับใจ เพราะฉะนั้น สถานการณ์เหตุการณ์ เขาอยากฝากบอกคุณว่า เขายังรัก ยังคงคิดถึง ยังคงห่วงใย และ อยากทัก อยากพูดคุย อาจจะเป็นในฐานะของเพื่อนก็ได้ หรือถ้าใครที่ยังโสดก็อยากมาเริ่มต้นใหม่ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปกันใหม่ หากวันนี้ต่างฝ่ายต่างลดอีโก้ ทักและปรับความเข้าใจ ลดในเรื่องของความเอาชนะกันหน่อย อาจารย์เชื่อว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็หากเป็นไปได้ อยากให้ทุกคนลองทักหาดู หากวันนี้ สถานการณ์มันผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้ว เชื่อว่ามันมีความใจอ่อน เชื่อว่ามันมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน หากเราให้อภัย เรามีสิทธิ์และมีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนที่เงียบกันไป จบกันไป บล็อกกันไป อาจารย์ก็ขออวยพรให้เราสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจและปรารถนา ขอให้การรอคอยมีความสำเร็จในเร็วๆวันนี้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ